พ่อเปิดตาทิพย์ ตาที่สามสว่างไสวไร้ขอบเขต
โอ้ ยันเต็มหัวเลย
เกินร้อยค่ะ
ครับ
จากรถนะจากนี่นูไปยัน
ยาวไปเลย
ยาวไปเลยสองข้างทางเลย
ต่อไปจะมีคนติดหม้อแบบจานเยอะมากนะ ในยุคต่อไปจะมีคนติดหม้อ พ่อเปิดตาทิพย์ ตาที่สาม สว่างไสวไร้ขอบเขต
โอ้ ยันเต็มหัวเลย
พิธีครอบหม้อเป็นศาสตร์ภูมิปัญญาโบราณ ที่คนโบราณนะใช้ ในการ เอามาดูแลและ แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ตาอาจารย์ได้รับการถ่ายทอดจากหลวงพ่อจิตตกาโร ท่านประสิทธิ์วิชาให้ซึ่งหลวงพ่อจิตตกาโรเนี่ย ท่านสืบทอดมาจาก หลวงปู่นูนวัดเนินหอมอำเภอเมืองปราจีนบุรีบางคนเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องตา แต่เขาก็ทำอยากทำปรากฏว่าเหมือนเขา เบาตัวเบาโล่งบางคนมึนคนมึนหัวหนักตึ้ง บางคนเนี่ยเจ็บเนื้อเจ็บตัวพอทำแล้วก็คลาย อันนี้แจ้งประชาสัมพันธ์ไว้นะครับพี่น้อง ถ้ารอบแรกไม่ทันนะ ก็จะมีรอบสองรอบสามอาจจะมีทุกเดือนเดือนละครั้งอาจจะนะ อาจจะมีทุกเดือนเดือนละครั้งแล้วแต่ความเหมาะสมเหตุปัจจัยต่อไปจะมีคนติดหม้อแบบจานเยอะมากนะ ในยุคต่อไปจะมีคนติดหม้อไปไหนก็จะ เขาเรียกว่าหมอหม้อ <laughs>
อาจารย์ ไตเอาหม้อครอบหัวอะไรไหม
อืม
ฮะ
ตามไม่เคยได้เข้าไปค่ะไม่เพิ่งเห็นเนี่ยเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย
อ๋อ มันเป็นวิชาอะไรพอรู้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เขา
โอ้ แต่ลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะอยู่เนาะ
มากเลยค่ะ สุดๆเลย
อืม
มาจากเชียงรายบ้างอะไรมามาต่างประเทศก็มา
อืม อืมแต่แต่
อืม
คือไปแต่ว่าไม่ค่อยมีคนในพื้นที่ใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ประมาณสามปี เริ่มปีหกห้า
อ๋อ
เริ่มปีหกห้าจะยังไม่ค่อยบูมปีหกห้าปีหกหกนี่บูมมาก คนมาเพียบ
อืม ไปร้อยถึงร้อยไหม
เกินร้อยค่ะ
โอ้ครับ
จากรถนะจากนี่หนูไปยัน
ยาวไปเลย
ยาวไปเลยสองข้างทางเลย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ